มื้อนี้ก็มีตัวน้อยมาอยู่ด้วยค่ะทุกคน ตัวน้อยคืออะไร ทุกคนเห็นบ่นั่น มันมักเอาผ้าคลุมแม่มัน เอาเพิ่งเอามาส่งเมื่อกี้นี่ค่ะ ไหนตัวน้อย ให้ FC ดูซิตัวน้อย จ๊ะเอ๋ ตัวน้อย เอา มันมักผ้า นอนข้างสเตฟาน
Nosen.
มันมักนอนแบบนี้ค่ะทุกคน มันมักนอนในผ้าห่ม นอนก็นอนพุ้นเด้ นอนหม่องนุ่มๆ พุ้นเด้ มีที่นอนพุ้นเด้
Varför gjorde han så för? Han har gjort på dig den med.
Nej.
Nosen.
Nej.
Det är på mig. På dem. Så titta han. Jag vet inte vad han är.
พระเอกมันว่ามันเอาไอ้จมูกมันน่ะนะ ดูดขาพระเอก เป็นตาซัง เป็นตาซัง มื้อนี้อยู่นำยายเจิมเบิดมื้อ ไอ้ตัวน้อยน่ารัก เป็นนางเอกช่องยายเจิมต่อเลย อันปียานี่ เป็นนางแบบนะ นางแบบน้องสุนัขน้องหมาน่ารัก น่าฮักอีหลีค่ะทุกคน ออกมาทุกคน รถไอ้ฉุกเฉิน ambulans มาหับสเตฟาน มันก็โตสั่น มาก็ยังหัวาสิเกิดเหตุการณ์อิหยังขึ้นเนาะทุกคนเนาะโตสั่น พี่ยะสเตฟานไปถึงโรงพยาบาลแล้วแล้วก็ดีดอกยายเจิมก็ยังโตสั่นทุกคน ครั้งแรกที่มาอยู่นำกันแล้วเห็นเป็นจั่งซี้เนาะโอ้ยถ่ายความน่ารักของน้องหมาให้ทุกคนเบิ่งค่ะ มันมักนอนในนั้น โอ้ยน้องหมาเอ้ย โตสั่น เห็นไอ้พระเอกขึ้นรถไอ้ฉุกเฉินไป ความน่ารักของน้องหมาค่ะทุกคน ทั้งความสาวทั้งความน่ารัก มาเป็นหมู่ยายเจิมพอดีเลยค่ะน้องหมาผู้ใดมักน้องหมาเลยค่ะเอาความน่ารักมาฝากเพิ่นนอนอยู่ในนั้นล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนยายเจิมชนบทสวีเดน วันนี้ยายเจิมก็มาแจ้งข่าวอันพระเอกเด้อค่ะ พระเอกก็อันรถอันฉุกเฉินโรค ambulans มารับไปโรงพยาบาลแล้วค่ะ ก็ขอให้พระเอกปลอดภัยยายเจิมเอาแค่นี้เลยค่ะ ขอบคุณนะทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ยายเจิมนะคะ มาแจ้งข่าว ให้พระเอกปลอดภัยเนาะค่ะ ขอบคุณ FC ทุกคนคำอวยพรนะคะเด้อขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอบคุณที่เป็นกำลังใจ Thank you for watching everyone. See you next video. บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ให้เจอน้ำตาไหลได้ค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ทุกคนยายเจิมลาคลิปไปว่างั้น พอลาคลิปแล้วพระเอกก็โทรมาเลยค่ะ ฮอดโรงพยาบาลแล้ว ยายเจิมเช็ดขี้มูกน้ำตาไหล อันฮอดโรงพยาบาลแล้วเขาตรวจแล้วเขาก็เลยให้กลับบ้านค่ะ เดี๋ยวค่อยอันกลับไปเช็คร่างกายใหม่ว่าซั่นโอ้ยดีใจนำอันยายเจิมเด้อค่ะทุกคน พระเอกปลอดภัยแล้วเดี๋ยวตอนนี้ไอ้ อันพ่อเพิ่นกำลังสิไปรับค่ะ แจ้งทั้งข่าวอันเพิ่นมารับ ไอ้รถไอ้ฉุกเฉินมารับกลับบ้านแล้วก็แจ้งทั้งข่าวพระเอกไอ้อันได้กลับบ้านเด้อค่ะพ่อเพิ่นกำลังไปรับเดี๋ยวประมาณจัก2 ชั่วโมงก็กลับมาบ้าน ขอบคุณหลายๆ FC ทุกคนทุกคำอวยพรอีกครั้ง ให้เจิมก็ยิ้มออกแล้วค่ะบ่เคยเจอแบบนี้เนาะครั้งแรกนะคะทุกคน มื้อนี้ไอ้พี่สะใภ้เตฟานก็เอาหมามาให้เลี้ยงแหมน้องหมาเพิ่นก็โตสั่นบ่เซาจักเที่ยทุกคน หมาก็รู้ว่าสิมีเหตุการณ์อิหยังเกิดขึ้นเนาะค่ะ หมาก็มีจิตใจคือกันเนาะ เดี๋ยวค่ะยายเจิมก็มาแจ้งข่าวต่อยายเจิมยิ้มได้แล้วค่ะ ขอบคุณอีกครั้งทุกคน FC ที่น่ารักทุกคนทั่วโลก เป็นกำลังใจให้เจิมตลอดมาเลยค่ะถามข่าวถามข้าว ขอให้ทุกคนใน มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยค่ะ สวัสดีค่ะอีกครั้ง บ๊ายบาย Thank you everyone. See you next video. บ๊ายบาย เพิ่นก็สิบ่ฮู้ว่าเจิมเว้าอิหยังเนาะ อันบ่ฮู้ก็บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวถ้าเว้าภาษาอังกฤษไปพ่อแม่เพิ่นก็สิฟังแล้วก็สิเศร้าไปอีก <laughs> แค่นี้แหละค่ะ บ๊ายบาย พระเอกกลับมาแล้วค่ะทุกคน ตาลิตูนเนาะพุ่น ได้ยามาพร้อมจ่อแขน พร้อมพุ่น เอา กลับมาแล้วค่ะ เอาได้เจิมจะเอาวิดีโอลงให้เบิ่งนะค่ะเด้อ โอเค รอ
Jag ska upp till the big hospital.
เดี๋ยวสิไปโรงพยาบาลใหญ่
Tomorrow vi ska sända det.
มื้ออื่น โอเคค่ะ รอ